เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่ผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Infinity Party Battle ก็ในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกมมือถือสายฟรีก็เล่นได้อีกหนึ่งเกมที่ผมเคยรีวิวไปนะเพื่อนๆก็วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายในเรื่องของระบบการ earn นะครับพอคลิปที่แล้วผมน่าจะไม่ได้เจาะลึกลงไปเนาะก็อันนี้เป็นในเรื่องของตัวหน้าเว็บไซต์นะครับ WeMixPlay เพื่อนๆตรงนี้เราสามารถ Connect เข้าสู่กระเป๋าเราได้นะราคาเหรียญครับก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ศูนย์จุดสามแปด นะครับผมเห็นมันมีตอนขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ด ด้วยนะ ศูนย์ อ่า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดสี่ ประมาณนี้นะครับอ่าราคาถ้าตามนี้ก็ประมาณ สิบสาม บาทนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในเกมกันนะครับโอเคนะครับเราเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็อันนี้เป็นหน้าตัวเกมนะครับผมก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นเลยนะก็วันนี้ผมเข้ามาเล่นแล้วก็นึกถึงในเรื่องของตัวเกมนี้ที่ค้างคากับเพื่อนๆไว้นะครับในเรื่องของตัวระบบแลกเหรียญนะครับหรือว่า Exchange นะก็ในเรื่องของตัวเกมนะครับหลักๆเลยนะครับเพื่อนๆต้องเล่นนะครับ Arena นะครับหรือว่าเก็บไอตัวของอ่า Arena นะครับให้มันไปได้เยอะๆเนาะคือตามเงื่อนไขของตัวเกมนะครับวันหนึ่งเราสามารถเล่นได้เพียงแค่ห้าครั้งนะครับเพื่อนๆก็ในห้าครั้งเราจะได้ reward นะครับขึ้นอยู่ในเรื่องของตัวอ่าเลเวลนะครับอย่างในเรื่องของตัว Arena อ่าเจ็ดขึ้นไปนะครับจะเป็นในเรื่องของตัวอ่าอ่า one league นะครับนี่นะลีกหนึ่งนะครับจนถึงลีกสี่เลยนะครับก็ในเรื่องของ token reward ด้วยจะได้นะครับหนึ่งเกมอ่ะเราจะได้หกสิบห้าก็คือถ้าเราชนะนะแต่สำหรับถ้าเราเล่นจบไปแล้วนะครับเราสามารถเล่นต่อได้นะครับโดยเก็บในเรื่องของตัวถ้วยนะครับเพื่อนๆตัวถ้วยเนี่ยก็จะปลดล็อกนะครับในเรื่องของตัว arena ต่อไปมันก็มีคนที่เล่นอยู่ในนี้จริงจังนะก็ที่อยู่ใน clan ผมนะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่นะครับในตัวเกมนี้ก็เออก็จะกลับมาเล่นแล้วนะครับส่วนปาร์ตี้นะครับเราก็จะได้ reward ตามเงื่อนไขตามนี้เลยนะครับเล่นทั้งหมดห้าครั้งนะเพื่อนๆจะได้ในเรื่องของตัวดอกไม้นะครับอ่าแล้วก็เอาไปเปิดในเรื่องของตัวหีบเหลืองแล้วทีเนี้ยอ่าแต่ละเว็บนะครับถ้าเพื่อนๆผ่านเว็บอ่าร้อย ร้อยห้าสิบได้นะครับเพื่อนๆจะได้ในเรื่องของตัว reward ในเกมนะครับอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเลยนะครับรวมๆแล้วก็เยอะพอสมควรเนาะแล้วทีนี้นะครับวิธีการที่เราจะได้เหรียญโทเค็นสำหรับเกมนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันใช้ในเรื่องของตัวดวงก็ตัวดวงนี้นะเพื่อนๆต้องไปซื้อในเรื่องของตัวแพ็คครับอ่าเราเข้ามาตรงนี้นะครับเออซื้อกล่องนะครับนี่กล่องจะมีทั้งหมดสามกล่องผมขอแยกเป็นสีละกันนะครับก็กล่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเทากล่องตัวนี้นะครับเราสามารถซื้อได้โดยใช้เหรียญตัวนี้นะครับเหรียญในเกมนะครับเหรียญ stone นะครับเหรียญ stone ในเกมก็คืออ่าตามเงื่อนไขนะครับไอ้กล่องอ่า common อ่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าซื้อได้ไม่จำกัดเลยนะครับอยู่ที่สี่ร้อยแล้วก็เลื่อนลงมานะครับอ่าเป็นกุญแจสีส้มกับกุญแจสีชมพูเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ ห้าพัน นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมจะมีในเรื่องของการจำจำกัดด้วยนะครับเพียงแค่ อ่าเปิดเออสิบกุญแจนะครับต่อแค่หนึ่งวันนะเพื่อนๆก็ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น เออ ห้าหมื่น ในการเปิดนะแล้วทีนี้นะครับเมื่อเราซื้อกล่องเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆผมได้ลองมาเปิดแล้วนะครับผมลองมาเปิดแล้วมันก็ใช้ในเรื่องของตัวดวงโดยในเรื่องของตัว common นะครับตรงนี้เพื่อนๆจะเห็น reward นะครับว่ามากสุดคือเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยเพื่อนๆก็คูณกับตัวของราคาเหรียญนะครับคือสิบสามบาทดูนะครับมันก็เยอะมากเลยนะนะครับแต่ในเรื่องของการที่เราเล่นตรงนี้มันเป็นการสุ่มหรือว่าเป็นกาชาอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆมันเลยทำให้เหรียญเกมเนี้ยมันเลยไม่เฟ้อนะครับเป็นเกมเดียวที่เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าราคามันทำไมมันแพงจังใช่ไหมส่วนตัวถ้าเราจะอยาก earn อยากจะอะไรแบบเนี้ยนะครับเราก็ต้องเล่นจริงจังขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับระดับที่เราหาในเรื่องของตัวเหรียญ stone ได้เยอะนะครับแล้วมาเปิดกล่องถ้าเหรียญ stone เราเยอะนะครับเรายิ่งเปิดกล่องเราก็มีโอกาสที่จะได้นะครับอันนี้ก็ผมก็ปอรอไปสักนิดนึงนะครับในเรื่องของการได้โทเค็นผมเห็นแค่ตรงนี้นะมันอาจจะมีส่วนอื่นๆในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที หรือว่าข้อมูลที่นอกเหนือจากเนี้ยแต่สมมติถ้าผมหลุดอะไรไปหรือว่าเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถให้ข้อมูลผมได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเห็นตรงนี้นะเนี่ย นะครับเออแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับที่ใช้ในเรื่องของโทเค็นนะครับมาซื้อนี่มีพวกผงพวกอะไรด้วยนะก็เป็นเหรียญ I นะครับนี่เป็นเหรียญ I แล้วเราก็เอาเหรียญ I เนี่ยไปแลกต่อนะครับเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะนี่นะครับอันนี้คืออัตราการแลกเพื่อนๆจะเห็นนะครับหนึ่งร้อยนะครับเท่ากับหนึ่งเม็ดนะครับแล้วว่าเจ็ดร้อยอ่ะเท่ากับเจ็ดนะครับก็คือเจ็ดไปคูณกับสิบสามบาทนะครับนี่นะเป็นเหรียญ X นะครับแล้วก็อ่าราคาหนึ่งเหรียญจะเข้ากับหนึ่งร้อยครับเพื่อนๆสามารถมาเปิดได้นะมาซื้อกล่องเปิดได้นะครับกล่องห้าสิบเนี่ยนะครับนี่เห็นปะเออไอเราจ่ายห้าสิบนะครับเราจะได้หินไอตัวเนี้ยคือเท่าไหร่ครับห้า ห้าร้อยใช่ไหมนะครับก็คือใช้ห้าร้อยเออใช้ห้าร้อยนะครับก็คือใช้ห้าเม็ดนะเออผมมองว่าก็ถือว่าพอสมควรนะมันเหมือนเป็นการสุ่มกาชาเลยนะครับเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวเหรียญ Infinity นะครับทั้งหมดห้าโทเค็นก็จะเท่ากับห้าร้อยนะครับเออก็อืม ห้าโทเค็นเท่ากับห้าร้อยใช่ปะสิบโทเค็นห้าสิบโทเค็นเท่ากับ ห้าพัน อืมผมว่าโอเคนะเอา ห้าพัน มาซื้อนี่ดีเลยครับแต่ถ้าเราเอามาห้าร้อยเรามาเปิดอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เออเนาะอันนี้มันต้องเปิดทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมดอ่าสิบนะครับ ห้าหมื่น นะเพื่อนๆเออต้องใช้ ห้าหมื่น นะครับในการที่เราจะเปิดไอ้กล่องเนี่ยไอ้กล่อง อ่าสีม่วงเออกล่องกล่องกุญแจม่วงนะครับเนี่ยกล่อง ห้าพัน โอเคนะครับในเรื่องของตัว reward ที่เราจะได้เพื่อนๆจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับหนึ่งร้อยต่อหนึ่งโทเค็นนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราได้แปดสิบ สี่ร้อยก็เท่ากับเท่าไหร่ครับสี่โทเค็นนั่นเองนะเพื่อนๆนะก็ลองลองคำนวณดูว่าเออว่าสมมุติถ้าเรามาเปิดสุ่มแบบกาชาแบบเนี้ยเรามีโอกาสคืนทุนหรือเปล่านะอันนี้เราต้องวางแผนกันดูดีๆนะครับส่วนตัวผมมองว่าผมก็เล่นปกติไปเนี่ยแหละนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไอ้เกมเนี้ยมาเล่นแล้วมันสนุกนะ มันสนุกพอสมควรนะครับในเรื่องของตัวการ์ดเพราะมันเล่นฟรีด้วยนะเนี่ยนะครับเราก็เล่นไป ตรงนี้คือผมเล่นไปเรียบร้อยละ reward ของผมที่จะได้คือ ยี่สิบ นะครับก็คือวันละ หนึ่งร้อยเพื่อนๆแต่ถ้าแบบผมปลดล็อกไปเรื่อยๆอยู่ที่ หกสิบห้า มันก็จะได้มากขึ้นนะครับวันหนึ่งเฉลี่ยแล้วผมว่าเราน่าจะเก็บไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย หรอกนะครับแต่เราสะสมสามารถไปเปิดได้นะครับโอกาสในการเปิดของเราอ่ะผมว่าในเรื่องของตัวในเรื่องของตัวซูเปอร์เนี่ยมีโอกาสได้เหรียญดีกว่านะเพื่อนๆสังเกตรางวัลไหมรางวัลมันจะดีกว่าเลยทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว แร่ต่างๆนะครับแล้วก็น้ำยานะผมว่าดีมากนะครับผมว่าถ้าจะเปิดผมว่าเปิด ห้าพัน คุ้มสุดแล้วนะครับแต่ถ้าเราจะเปิด ห้าร้อย ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มดูดีได้แค่คูณหนึ่งคูณสองเองนะครับมันผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Infinity Party Battle นะครับเพื่อนๆในเรื่องของการได้โทเค็นเนาะส่วนตัวถ้าเพื่อนๆแบบ อ่าเล่นอยู่นะครับแล้วก็ earn แล้วนะครับลองแลกเปลี่ยนข้อมูลกันดูก็ได้นะส่วนตัวก็ผมก็น่าจะเล่นเป็นเกมฆ่าเวลาไปนะครับประมาณนี้แล้วกันก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับใน chain WEMIX มันก็มีเกมเยอะมากเพื่อนๆแต่เรื่องของตัวรายได้มันก็น้อยจริงๆนะครับในเรื่องของการ earn อะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันเอ่อเป็นเกมที่เปิดมาช่วงแรกนะครับเออกอบโกยช่วงแรกแต่คือช่วงสุดท้ายผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเล่นยาวๆได้หรือเปล่านะครับแต่เกมใน WEMIX ผมก็เล่นเหมือนเดิมนะแม้รายได้มันจะน้อยครับแต่มันรวมๆกันเดือนเดิมก็พอได้นะครับพอแบบเห็นอยู่นะครับแต่มันต้องขยันในการเล่นสายฟรีนะครับต้องอดทนนะครับเออนะสายเติมก็ต้องอดทนเหมือนกัน <laughs> เออเติมก็ต้องอดทนฟรีก็ต้องอดทนนะครับอดทนไปทั้งคู่นั่นเองเนาะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า